ไปดูสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆกันบ้างค่ะ ต้องบอกเลยว่าสงกรานต์ปีนี้ทะเลตรังคึกคักกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีการคาดการณ์นะคะ ถึงตัวเลขมูลค่าทางเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวเนี่ยสะพัดกว่า 100 ล้านบาทค่ะ ที่ท่าเทียบเรือปากเมงอำเภอสิเกาจังหวัดตรังค่ะนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังก็ได้มีการลงพื้นที่สร้างความเชื่อมั่นความมั่นใจด้านความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวในวันหยุดยาวนี้ค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่บริเวณท่าเทียบเรือด้วย โดยได้กำชับนะคะในเรื่องของความพร้อมของเรือและอุปกรณ์ช่วยชีวิตต่างๆนะคะอาทิเช่น ความพร้อมท่าเรือตัวเรือและก็อุปกรณ์ช่วยชีวิตรวมไปถึงค่ะพนักงานประจำเรือ ซึ่งทุกคนก็จะต้องเป็นไปตามมาตรฐานที่กฎหมายกำหนดค่ะ แล้วก็ยืนยันว่าจังหวัดตรังเนี่ยมีความพร้อมในเรื่องของการต้อนรับนักท่องเที่ยว แล้วก็คาดว่าในอนาคตทางจังหวัดจะใช้ระบบ AI หรือกำไลข้อมือค่ะที่มีข้อมูลของนักท่องเที่ยว หากนักท่องเที่ยวประสบอุบัติเหตุทางเจ้าหน้าที่ก็จะได้เตรียมการช่วยเหลือได้ทันทีสำหรับการเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดตรังนั้นจะมีการตั้งจุดตรวจทางบกค่ะรวมทั้งสิ้น 20 จุด แล้วก็จุดตรวจทางน้ำ 3 จุด ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนบูรณาการในการดูแลความปลอดภัย ทั้งนี้ค่ะก็อยากให้พี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดค่ะ